รถบัสแล้วนะคะ ตอนตีสี่สิบ
นี้อาหารของเรา สลัดค่ะนี่เป็นสลัดกุ้ง เป็นยังไงคะสถานการณ์ เป็นไงคะ
ลงจากรถบัสแล้วนะคะ ตอนตีสี่สี่สิบห้า
ถึงเร็วมากสรุปคือถึงเร็วมากนี่ขนาดเขาแวะเหมือนกูว่าเหมือนแบบรถล่องอ่ะแวะส่งของอะไรเงี้ย แถวๆเนี้ยแวะรับของส่งของนิดหน่อย เราเราเรา รถบัสจอดที่เดิมนะฮะ นี่อย่างนี้เป็นอย่างนี้
ที่เดิมเป๊ะ
เอาอย่างนี้เอาเป็นอย่างนี้ นี่นี่ที่เดิม
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่การท่องเที่ยวเวียดนามในวันที่ สี่ เรามาถึงฮานอยกันแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง ติดตามรับชมท่องเที่ยวไปกับพวกเรานะคะ
นะคะทำอะไรกันอยู่คะ
นอนอยู่ในห้องรอนวดค่ะ <laughs> ที่โรงแรมมีบริการ massage นะคะ บริการนวดแผน เวียดนาม เขาก็เลยให้เรามารอบนเตียงนวดนะคะ
เพราะเรายังไม่สามารถเช็คอินได้เพราะว่าเช้าตรู่มากๆ
Good morning หลังจากเราลงรถบัสมาแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมที่เราจะพักที่นี่นะคะ Silk Castle Hotel มีป้ายไหม
ไปเดี๋ยวเราจะไป
ตอนนี้เรามาถึงตั้งแต่เช้าแล้วเราก็แอบงีบที่โรงแรมแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเช้ากันขณะนี้เวลาเจ็ดโมงหกนาทีนะคะ
อุณหภูมิเท่าไหร่คะ
อุณหภูมิ ไม่รู้ อุณหภูมิแป๊บค่ะ
ถามอะไรนะ
อุณหภูมิเท่าไหร่
น่าจะสักยี่สิบกว่า
อุณหภูมิ ยี่สิบสาม องศานะคะ
ไปไปกินอะไรคะอู
บันหมี่ค่ะมาเจ็ดร้อย นับไปเลยค่ะ บรรยากาศตอนเช้า
ฝั่งไหนอู
อยากกินปลาท่องโก
ดีมากเลยเขาเปิดเช้ามากเลยร้านค้าอู้ข้างในอู้ หมายถึงว่าเดินข้างใน
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนปิดทางนี้
อ้าว
เอา
เอ๊ะเมื่อกี้มันมันหมุนผิดวะ มันหมุน
ซ้ายไม่ไปนะซ้ายกูไม่เข้าเลยนะซ้ายไม่เข้าเลยนะบอกถ้าซ้ายไม่เข้าเลยนะ
ถ้าซ้ายไม่ใช่ เหมือนเมื่อกี้ดูมาจากเมื่อกี้ที่หน้าโรงแรม เหมือนทางนี้ไหม
ทาง
แต่มันต้องแต่ต้องไปผ่านทะเลสาบนะ
ทะเล
ไม่มีทะเลสาบด้วยเหรอ
อ๋อผ่านวัดผ่านวัดทางนี้
กินอะไรกันอ่ะ ข้างในคะอู
แม่ทำไมมันยังให้ไปทางนู้นอยู่ดีอ่ะ
ก็ข้ามถนนไปแล้วก็อ้อมไปอูปะ
จริงเหรอ
เราดู navigator อูนะคะ ว่าจะพาเราไปตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า
รอดเพราะว่าสามี
เราจะได้กินข้าวไหม
สามีดูเป็นคนดูแมพ
ดูซิเราจะได้กินข้าวกันไหมวันนี้ ไป เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะคะ บาย
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านบะหมี่ยี่สิบห้านะคะ ป้ายอยู่ไหนคะป้ายอยู่นี่
ไป ไป
เราไปดูบรรยากาศในร้านกันนะคะ
กินเสร็จก่อนไม่มีอารมณ์
ในร้านจะมีฝั่งนี้เป็นเคาน์เตอร์ให้นั่ง แล้วทางนู้นจะเป็นให้สั่งออเดอร์นะคะ กับอันนี้เป็นที่ทำเครื่องดื่ม
โอเค
ไปชมบรรยากาศเลยค่ะ
วันนี้เรามาไทยเหรอ
มีชาไทยด้วยโอเค
กินอะไรกันวันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยอ่านไม่ออก
อ่ะ
อ่ะรู้ว่ามีหมูมีไก่มีเนื้อมีผัก
แปล มีภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษข้างล่าง
เขามีภาษาอังกฤษอยู่
อ๋ออ๋อเหรอ
เบซ่า
แล้ววันนี้อาหารของเรา
เฮ้ยตกใจนึกว่าใครมายืนอยู่
ไป อันนี้หมูใหม่ ขอดูบันหมี่ของใหม่หน่อย ข้างในเป็นไงบ้าง
ได้เลยค่ะ
แจกอุปกรณ์
แบบสปอนเซอร์ต้องเข้า นี่นะคะ ไส้ข้างในเรา เป็นหมูแดงค่ะ เป็น
ใช่ไหมหมูของเขาคือหมูแดงเนาะ
ใช่ หมูเขาเป็นหมูแดง
ไปชิมกัน
อ่ะเนื้อ
อ่ะตั้งกล้องอยู่นะ
ได้เลย
ขอชิมน้ำก่อนว่ามันจะคล้ายๆถึงหมูแดงบ้านหรือเปล่าขอชิมน้ำก่อนว่าเหมือนหมูแดงบ้านเราไหม
อ่ะกูจะชิมใช่ไหมอ่ะกูลอง
ใช่เลย
อ่ะอันเนี้ย
เป็นเป็นแบบคล้ายๆแบบ อืม
หมูแดง
หวานนิดๆแต่อันนี้ไม่ค่อยหวาน
หมูแดงเนาะ
หมูแดง
มีบัตรมีหมูแดง
แต่มันไม่หวานเท่าบ้านเรา
หมูแดงเมืองไทย ก็ถือว่าดีกว่าอันนี้นะ หมูย่างข้างทางอะ
แต่มันหอมหอม
แต่ขนมปังเขาดูเหมือนจะอร่อยเลยอะดูกรอบ
ขนมปังน่าจะ
อันนี้เป็นบีฟ
อร่อย
มีนี่ไหม
นี่เลย
คิดว่ามีมีดให้ตัดขนมปัง
กินแล้วนะ เอาต้องจิ้มดูเปล่า
ต้องจิ้มขอเที่ยวเปล่าก่อน
เป็นไง
ใครพกน้ำมาไหม
อืม
กรอบ
ขนมปังกรอบมาก
เป็นน้ำบนรถทัวร์
ขอขอกินยาที่นู่นดิ
ก็เหมือน
ยื่นให้กล้องด้วยอู
ใส่เป็นหมูแดงไป
อร่อยมากขนมปังกรอบ ข้างนอกกรอบมาก ข้างในนิ่มๆนะคะ
จะเหมือนกินกับข้าวจะเข้า
อันนี้อะไรอ่ะ
อืม อืมเดี๋ยวชิมอันนี้ก่อน
ไหนอันนี้ของตีปะตีขยับไหม หมายถึงว่าขยับอันนี้ไปเนี่ย
อ๋อ สลับกันอย่างเงี้ยเหรอ
เออมา อันนี้ของอู้เอาไป
อ่ะ
อ่ะ
มาติ้งขนมปังฉีกอ่ะแต่อันนี้ดูให้คิดว่าเต้าหู้คิดว่าเต้าหู้ใช่ไหม ไม่ใช่
ชิมของเพื่อน
มันคืออะไร
ตับ
ตับ ตับบด
ช่วยดูช่วยช่วยช่วยหน่อยใช่ตับไหม ใช่ไหม ตับไหม
มันคืออะไร
ขออีกที
ขออีกที
อ่ะ
texture คือเต้าหู้อะ
คิดว่าตับ
มาแล้วตีว่าอะไร
ตับตับ
ตับ
ตับนะโอเคอันนี้เป็นตับนะคะ
ตับตับ
แต่ตับอะไรไม่รู้
ต้อง
ตับหมูแหละดูใหญ่
เอามาบดอ่ะ
ส่วนเหนือตับเอามาบดมันเป็นตับเป็ดนะ
ตับเป็ดนะ
ตับเป็ดตับไก่นะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ
เหมือนใหม่ก็มีตับด้วยป่ะ
ต่อไปเราจะไปที่ ของคาเฟ่ที่เดิม
ไป ไปไปหากาแฟกินกันจ้
ใช่ค่ะ
อ๋อนั่
า
bye bye
งผิดฝั่งเว้ยมันไม่เห็น
ตอนนี้เราอยู่ที่ Circle K Mini Mart
ไปเราไปดูว่ามีอะไรบ้าง
เราไปดูของฝากกันนะคะ
เหมือนเซเว่นนะ อุ้ยมีไอติมไอ้นี่ด้วยเกาหลีโอ้ ไม่อันนี้ก็ดัง ขนมไข่อ่ะ อันนี้ก็ดังเหมือนกัน ไม่มีเจลลี่มะม่วง
อันนี้ค่ะ
วันนี้เมนู
โยเกิร์ต with ผลไม้สดขอชิมหน่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นโยเกิร์ตอยู่แล้วนะ
ไม่พอใส่โยเกิร์ตเข้าไปอีก
อืมอันนี้เปรี้ยวเปรี้ยวกว่าเพราะน่าจะผสมผลไม้แล้วอันนี้น่าจะเป็นโยเกิร์ตธรรมดา
อ่ะ mix mix ข้างในอ่ะ mix
เขาอาจจะต้องการให้เราแบบเทแบบมีกิมมิคแล้วก็ถ่ายวิดีโอไว้อะไรอย่างเงี้ย
เออดูดูท่าซะก่อน
แล้วก็คือขวางกล้องไปเลยจ้า
เออ
ฮัลโหลป้า
อันนั้นคือปีโป้เหรอไม่ใช่
อ่าว่าไงจ๊ะ
เป็นผลไม้
อ่ะฮะ
ลอยกินได้นะคะ
อันนี้เป็นกาแฟ
อ่า ไข่ปลาร้าค่ะ
อย่างแค่มูว่า
สีแดงๆคืออะไรอ่ะไม่
ตามเหล็ก
มีสีแดงๆด้วย
อ่า
แตงโมไหมแตงโมว่าอันนี้ไม่มีนี่ไง อะโวคาโด
อ๋อ
กาแฟเข้มมาก กินยังของกะติเข้มไหม
กินแล้วมันออกแบบนัวๆมันๆอ่ะ
เนี่ย
อร่อยอยู่
แตงโมแล้ว
อันนี้เป็น coconut coffee
ใช่แต่ว่าไม่ได้มีความรู้สึกถึงรสมะพร้าวเลยอ่ะ
หรอ
ความจริง
ไปกินกาแฟยามเช้ากันจ้า แต่ละแต่เมนูอย่างนี้อร่อยเนาะ สดชื่น อันนี้กาแฟเข้ม
แต่ว่า แต่ว่าสดชื่นแต่ว่าแค่ไม่รู้สึกถึงความเป็นมะพร้าวแค่นั้น
ไปกินกาแฟกันจ้า
พิธีกรใส่หูฟังอยู่
ไปไหนกันคะ อ๋อ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมานั่งรถทัวร์ชมเมืองกันค่ะ เป็นรถทัวร์ชมเมืองเวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็ไม่มีการจอดแวะค่ะ ก็จะขับไปเรื่อยๆหนึ่งชั่วโมงเต็มเลยค่ะ แต่สามารถเลือกแบบเป็นสี่ชั่วโมงนะคะ ที่เราจะสามารถขึ้นลงตอนไหนก็ได้ค่ะ รถเนี่ยจะออกทุกครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราไปรอชมกันนะคะ ว่าจะพาไปที่ไหนบ้าง ไปจ้า ดูการนั่งรถ
นะคะเพลิน
นั่งรถเป็นยังไง
หลังจากลงรถบัสนอนมา แล้วที่ไม่ได้นอน บัสนอนที่ไม่ได้นอน
แล้วก็เลยนอน
ก็เลยไปนอนบนรถทัวร์ city tour ต่อ
โยกเลยค่ะลมพัดปลิวน้ำตาไหล
แต่บางคนเลย ดีแนะนำค่ะ เราจะได้เลือกว่าสถานที่ที่เราอยากจะไปเที่ยวไปที่ไหน เพราะว่าเราจะได้เห็นเป็นภาพกว้างก่อน อืม เพราะมันใหญ่ใหญ่มากเหมือนกันถ้าเดินไปเอง แล้วก็ไม่ได้น่าเที่ยวทุกที่
ใช่
อืมเหมือนที่เห็นอาจจะไม่ใช่
มันดู ใช่ มันสถานที่มันไม่ได้ใหญ่แต่ละที่มันห่างกันแต่มันก็เล็กๆอ่ะ
เล็ก
ในตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน
โฟพิซซ่าโฟพี
ๆโคซ่า
โอเค เดี๋ยวเรารออาหารมานะจ๊ะ เราสั่งไปแล้วบาย
กี่อย่างนะ
ขอโทษนะกูขอไล่ทางนี้ก่อน ไม่ไม่กูขอโทษกูไปละกูไปยาว บ้างคะพิซซ่าใหม่กินไป อร่อยไหม
อร่อยมากเลย ชีสมีความเค็มเค็มนิดๆ ไม่ได้เค็มมาก เนื้อบางนุ่ม ขอบมีความเกรียมเกรียมไม่ได้ถึงกับกรอบ อร่อย แนะนำว่าต้องสั่งค่ะ
อร่อย อ่ะสปาเกตตี้เป็นไงคะ
สปาเกตตี้อร่อยค่ะ
เป็นแซลมอน
เป็นแซลมอน ครีมคาโบนาร่าหรือเปล่าไม่รู้เพราะมันไม่เยอะ แต่มันต้องมีความเค็มของชีส เส้นดีเส้นเส้นเหนียว
อ่าไปสลัดค่ะ นี่เป็นสลัดกุ้ง
สลัดกุ้ง
เป็นซอสเลมอนแล้วก็มีชีส
อ่า ปึ๊บอืมน้ำสลัดอ่ะอร่อยออกเปรี้ยวๆนิดๆแล้วก็กินแล้วมันมีความสดชื่นของผักดีเลย
อ่ะงั้นเราไปกินกันนะคะบ๊ายบายอ่ามาแล้วของหวานของเรา
ของหวานวันนี้นะคะ เราสั่งเป็นไอศกรีมเสาวรส
อ่ะชิมให้หน่อย
เสิร์ฟพร้อมเสาวรสจะให้ละติเป็นคนชิมนะคะ ความเปรี้ยวนี้
ระหว่างที่เราจะไปชิม
ไปข้างบนค่ะ
แล้วติฟังแป๊บนึงเขา happy birthday กันอยู่
จริงใจมาก
เย้อ่ามาเรื่องของเราต่อ
ค่ะของเราก็ happy เหมือนกันค่ะแล้วตีชิมก่อน
มากลับมา
เปิดมาอลังการมาก
หอมอืมแต่ไม่เปรี้ยวมาก
เปรี้ยวมาก
แต่ว่าเนื้อมันมีความรู้สึกแบบเทคมี texture เยอะอะไม่ใช่ไอติมที่แบบละเอียดอ่ะ
แน่น
เหมือนเชอร์เบตอ่ะปะ
อ่า ด้านต่อไปเป็น Rich Vietnamese Cacao Cake นะคะ เสิร์ฟพร้อมไอศครีมวานิลา อ่ะ เรามาชิมกัน
ทำไมอย่างนั้น
อ๋อ อันนี้เหมือนช็อกโกแลตมูส
ต้องกินคู่กันปะ
อืม กลิ่นส้มเตะจมูกก่อนเลย
มันโรยเปลือกส้มเนาะ
น้ำราด
ใช่งั้นแสดงว่าอันนี้ต้องเป็นส้มดิ
อืม ช็อกโกแลตเข้มข้นมากจริงๆ rich cacao มากๆไอติมเป็นวานิลาธรรมดา
อร่อย
ไอติมงอกแต่ว่าซอสที่อร่อย แต่กินอ่ะ เป็นความรู้สึกของช็อกโกแลตมากกว่าไอติมวานิลา อร่อยค่ะ
โอเค ไปกินกันเลย
อร่อยค่ะ อันนี้คืออะไรราดไปแล้ว
เอาไป
เอาได้เฉย
อ๋อ
เอาไม่เปล่ามา
งงมากค่ะ โชว์ นี่รีวิวมาเดือนเกิดเดือนนี้นะคะ เราได้ไอติมฟรีหนึ่งลูก
เอ้ย
อธิษฐานก่อน
อยู่กับเพื่อนที่ไม่ได้สนใจใยดีด้วย
เย้ เพื่อนอยากรถอยู่คนดูโทรศัพท์
ดูแบบงง
เก่งมาก
หลังจากที่เราเข้าที่พักนะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้ากันเล็กน้อย เราก็เดินทางมาที่วิหารวรรณกรรมนะคะ หรือในภาษาเวียดนามมีชื่อว่าวิหารวันเหมียว ค่าเข้านะคะ คนละ สามหมื่น ดองนะคะ หรือประมาณคนละ สี่สิบห้า บาทค่ะ วิหารวรรณกรรมนะคะ สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดสิบ โดยกษัตริย์สมัยนั้นต้องการสร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้กับเทพขงจื้อ จนต่อมาเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า ก็ได้รับการขนานนามว่าเป็นวิทยาลัยแห่งแรกของเวียดนาม ด้านในวิหารซึ่งเป็นลานโล่ง โดยสมัยก่อนวิหารแห่งนี้จะยังไม่มีห้องเรียน การที่เหล่าขุนนางจะสอบจองหวนนั้น ก็จะใช้ลานบริเวณด้านหน้าของวิหารเป็นสนามสอบ โดยมีจักรพรรดิเป็นผู้คุมสอบด้วยตนเองค่ะ ด้านในนะคะ ส่วนของวิหารจะมีการประดิษฐานเทพขงจื้อ ซึ่งเราสามารถสักการะเทพขงจื้อได้ โดยเชื่อกันว่าหากได้มาขอพรกับเทพขงจื้อ จะช่วยให้ประสบความสำเร็จด้านการศึกษา จะเห็นว่ามีนักเรียนชาวเวียดนามจำนวนมากที่มาสักการะเทพขงจื้อกัน ถึงแม้ว่าที่นี่จะไม่มีการเรียนการสอนมาตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ สิบแปด ก็ตามค่ะ
ไป ติดติด
Okay. The first, can you help me take one rice paper? Can you help me take one? Okay, thank you. Put it in your dishes. And the first, you take one letter, and this one. Put in your rice paper. Like this, and a carrot, cucumber, carrot, cucumber, and green mango. Yeah, that's all. Like this, and uh, one meal. Sorry, and one perilla if you want. Like this, and the last one, take one pancake. Okay. Oh, like this. Here. Finally, you roll it. Come down and slowly. Yeah, just finish. You did with chili sauce. And this food is the same.
โอเค thank you มา
Same.
แต่พวกมึงอะไม่ต้องใช้ถุงมือนะ
ใหม่ ง่ำเลย ใหม่ง่ำคำนี้ก่อน
จิ้มปะซอส
นี่นะคะหลังจากที่เราโรเสร็จแล้ว
จิ้มบอก
บาง อร่อย
แข็งไหม
แป้งไม่ได้แข็ง แป้งคือบางมาก
โอเค
Morning Glory ซึ่งยาวมาก ยืนยาวเหมือนอายุ
แกชอบอันนี้แป้งอันนี้ก็คืออันนี้อันเดียวกัน
อ๋อเอาผักลงไปข้างล่างตรงกลางใช่ไหม โอ้คุยคนเดียวให้เขาไม่เข้าใจกู อืม
ทำไมดิฉันได้แต่มือน้องนะ How อ่ะวิธีกินอ่ะ How to eat อ่ะ
น่าจะ โชว์แต่ cooking อะ
Let me show you how to eat this.
อ่า ป้อนเลยนะ
เสิร์ฟ
เสิร์ฟซูชิ
ได้โอเค
อ่า
Noodles,
อ่ะพาย
โอ้
some
ทูมัด
uh, green onion,
อ่า onion อ่า
this one, and a fish.
อืม fish
You have some corianders and mint.
ใส่บ้างอ่ะ
อ่า
This one, and a spring onion.
อ่า อืมพอเป็นวิธีพอเป็นวิธี ป้อนเลยลูก
You want more spicy?
Spicy.
หาขั้นคือเป็นกำเลย อ่าโอเค อ่ะอุ้ยผู้ชายจะป้อนอ่ะ
ไม่ได้ป้อน
อ๋อไม่ได้ป้อน เออ อืมกินกับผักข้างใน Thank you
We want more this.
แล้วติชิมหน่อย
มันต้องอร่อยมากแน่เลยผู้ชายทำให้กินนะ เอ้ยอันนี้ตัดเสียงออกปะ อันนี้ตัดเสียงออกปะ
ไม่ตัด
โอ้ยตาย
แล้วทำไมไม่ชิมปลาชิมปลายัง
อืม
เป็นไงคะ
แต่ไม่พูดคือคำตอบของทุกอย่าง
รสชาติเป็นยังไงบอกมีที
อร่อย
มาอีกวะมาอีกวะ ร้านนี้มาอีกวะ
รสชาติปลามันเป็นยังไงอ่ะ
หน้าตาดี อ่ะปลาไม่คาว ปลาธรรมดาไม่มีรสชาติ อืม เหมือนเขาหมักเกลือนิดเดียวหมักเกลือนิดเดียว
โอเค
มันก็เลยหอม
ไป ปะ
มึง สมมติสมมติ
อ่ะผักหมดจะขอเติม
สมมติเขาฟังไทยรู้เรื่องนี่กูจบเลยนะ
อร่อย
เพราะอะไรคะ เพราะน้องน่ารักมาก
อร่อยเพราะเจ้าของเพราะพนักงาน
เพราะน้องน่ารักมาก
แนะนำให้มาค่ะ
อะไร น้องเขาดูแลดีมากเลยอ่ะ
เศษที่มีให้น้องเขาไปค่ะ
มึงมีขนมเลยในกระเป๋า
น้องไม่ไปไหนเลยนะ
มึงควักออกมาให้น้องเขาเลย
กูมีแต่ตัวและหัวใจเขาจะเอาไหมอ่ะ
นั่นแหละอยู่ที่เรียนที่นี่เลย
ตัดออกเลยนะ
ไม่สรุปน้องเรียนภาษาไทย
หรอ
เป็นยังไงคะสถานการณ์ตอนนี้
ตอนนี้เป็นวันที่เราจะเดินทางกลับประเทศไทยแล้วนะคะ เราออกจากโรงแรมตอนเจ็ดโมงครึ่งเพื่อมาขึ้นรถเมล์ตอนเที่ยวเจ็ดโมงสี่สิบห้านะคะ ป้ายรถเมล์อยู่นี่เราจะไปสายแปดสิบหกนะคะ ลาฮานอยซันเมย์
นี่ป้ายรถเมล์เป็นอย่างนี้ครับ นี่
รอรถมานะคะ
ฝั่งตรงข้ามเป็นร้านนี้นะคะ เลขที่ยี่สิบสามเนาะยี่สิบสาม
ยี่สิบสามบอกว่าเป็นเลขที่
เดี๋ยวปักหมุดให้อีกทีนะคะ ไป รถมาความจริงรถมากี่โมงนะ
เจ็ดโมงสี่สิบห้า
รถคือเจ็ดโมงสี่สิบห้าตอนนี้รถเลทน่าจะมาถึง
แค่ห้าหมื่นใช่ไหมสรุป อีกเจ็ดนาที
ไปเดี๋ยวรอรถกันว่าจะมาไหม หรือเราจะพัดรถ ลองมาติดตามดูกันจ้า
สถานการณ์มันเป็นแบบนี้คือว่าเรารอรถ ตั้งแต่เจ็ดโมงสี่สิบห้าตามเวลาที่มันจะเจ็ดโมงสี่สิบห้ารอจนแปดโมงสองนาทีแล้วรถก็ยังไม่มาแล้วมีรถคันหนึ่งมาจอดข้างหน้าเรา แล้วบอกว่าสองแสนไปไหม สนามบิน หันซ้ายไปอ้าวแปดหกโผล่อยู่ ตรงหัวมุมถนนพอดีเราก็เลิกลักเลยว่าเอ๊ะราคาเท่ากันเราดูมาเช็คมาว่ามันคนละห้าหมื่นเหมือนกันอันนี้มันก็เท่ากันเราก็เลยวันนั้นมารถส่วนตัวดีกว่า
ใช่
แต่พอรถเมล์เข้ามาใกล้ๆปุ๊บรถเมล์สี่หมื่นห้าค่ะ
ต่างกันนิดหน่อย
แต่กันนิดหน่อยแต่เราก็เลือกส่วนตัวอยู่ดีนะคะ
เลิกลักเลยทีนี้ ไปไปสนามบินกัน
เจอกันที่สนามบินค่ะ
ว่าเราจะโดนหรือเปล่า
ตอนนี้เราถึงสนามบินโดยไม่โดนลักพาตัวแล้วนะคะ
ไป
จ่ายแค่สองแสนบาทมาอยู่ที่เถอะ
สองแสนวอสองแสนดง
สองแสนดอล <laughs> มาอยู่ Terminal Two นะคะสำหรับสายการบินระหว่างประเทศ ไปค่ะไปที่ airport กัน
ไป
ไปเช็คอินกัน เกตแล้วนะคะ <laughs> เราจะหลังจากเราเช็คอินโหลดกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว จะมีจุดให้สแกน ticket นะคะ ขาเข้าหนึ่งหลังจากผ่านตมแล้วมีอีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็มาสแกน
ละเอียดมาก
กระเป๋าถอดรองเท้าตรวจร่างกายอะไรอย่างนี้ อุปกรณ์ทั้งหลายแหล่
ทุกอย่าง
<laughs> ตรวจทั้งปลายถุงเท้าเลยนะคะ
กระดกขึ้นค่ะ
แค่นั้นแล้วก็เข้ามาตอนนี้ก็คือ เดี๋ยวเราจะไป gate แล้วก็ขึ้นเครื่องกลับกันแล้ว เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ
บาย
ชินเจ้า